สวัสดีค่ะ วันนี้หนูตอบคำถามนะคะ หนูเก้าขวบนะคะ หนูไม่เคยแต่งหน้ามาเลยนะคะ แต่ว่าแม่ก็กันคิ้วให้หนูนะคะ เพราะว่า หนามากเลย คิ้ว ถ้าไม่กันนะคะ เหมือนคิงคองเลย ผมหนูไม่เคยทำเป็นสีอันอื่นมาเลยนะคะ อันนี้คือสีธรรมชาตินะคะ อันนี้ จะทำหน้าให้ตลกตลกนะคะ แล้วก็ทำหน้าสวยๆนะคะ หนูสอนให้นะคะ ดูดีๆนะคะ โอเค อันนี้หน้าสวยๆนะคะ อันนี้หน้าตลกนะคะ ตลกไหม บ๊ายบาย